อุบัติเหตุกันบ้างวันนี้เนี่ยก็มีในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าอย่างเหตุการณ์แรกเนี่ยคือเป็นรถบรรทุกส่งสินค้าทั้งคู่เลยด้วยความที่เร่งรีบนะทำเวลาจะไปส่งของใช่ไหมคะและบวกกับความประมาทสุดท้ายแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุตามภาพนี้ค่ะ
ครับ
โอ้โหพุ่งเข้ามาจากอย่างนี้เลยเนี่ยนะคะ
อืม
วงจรปิดจับภาพนาทีที่รถบรรทุกสิบล้อหนูมาจากกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็จะรีบขับไปส่งสินค้าที่จังหวัดชลบุรีระหว่างทางปรากฏว่าคนขับรถเนี่ยง่วง
ครับ
ง่วงไม่ไหวแล้วก็วูบหลับในไปทำให้รถเนี่ยเสียหลักตกข้างทางแล้วก็ไอ้จังหวะที่เห็นว่าพุ่งเข้ามาเมื่อกี้คุณผู้ชมไปเฉี่ยวเสาไฟอ่ะแล้วก็พุ่งเข้ามาชนร้านค้า
อืม
ข้าวของพังเสียหายหมดเลยนะยับเยินเลยอ่ะ
ใช่ครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นริมถนนเทพรัตน์นะครับ หรือว่าบางนาตราด กมห้าสิบเอ็ด ช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรี รถบรรทุกคันนี้มีนายอำนาจนะครับ อายุ สามสิบแปด ปีเป็นคนขับ เขาสารภาพเลยนะว่าคือเขาเนี่ยหลับในนะครับนะ ก็นำรถเนี่ยไปชนกับต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คนขับกับเพื่อนที่นั่งมาด้วย ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เขาบอกขับมาทางไกลนะครับ แล้วก็ระหว่างทางก็ง่วงนอนอย่างที่บอก พยายามจะหาปั๊มเพื่อจะจอดนอนเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เจอปั๊มสักทีไง
อ๋อ
ไอจะจอดข้างทางก็กลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัย ฝืนขับมาเรื่อยๆ หลับในไม่รู้ตัวครับ
เออนะคะส่วนความคืบหน้าอันนี้เป็นอีกอุบัติเหตุหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่โคราชก็เป็นรถกระบะตู้ทึบนะขนส่งสินค้าพุ่งไปชนแม่ลูกคุณผู้ชมเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายพิมายชุมพวงหน้าวัดบ้านรังกาใหญ่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเหตุการณ์นี้ค่ะคนขับอ้างเลยบอกว่าจังหวะที่ขับมา
อืม
แสงแดดอ่ะมันแยงตามันส่องตาเขาเขามองไม่เห็นจริงๆกล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่รถชนได้เอาไว้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยจังหวะนี้นะคะเหตุการณ์นี้แม่อายุ สามสิบห้า ปีเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลขณะที่ลูกชายตัวน้อยอยู่เลยอายุแค่สามขวบอาการโคม่าค่ะทางโรงพยาบาลพิมายก็ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาซึ่งตอนนี้น้องยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ